สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์เลิกจ้างนักบินคนหนึ่งหลังเจ้าตัวโพสต์ชื่นชมการเปิดศึกสงครามของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนว่าเป็นผู้กล้าหาญหนังสือพิมพ์นิวยอร์กโพสต์รายงานว่าอิบราฮิม มอสซาลามนักการบินของสายการบินนี้โพสต์ เฟซบุ๊ก ที่มีเนื้อหาทำนองว่าการสู้รบกันที่ฉนวนกาซาเป็นการตอบโต้ขบวนการไซออนิสต์ของอิสราเอลโดยกลุ่มฮามาสที่กล้าหาญเพื่อยึดคืนพื้นที่ที่ถูกแย่งชิงไปนานนับทศวรรษอิบราฮิมยังบอกให้เพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของเขาเรียนรู้ที่จะรู้เท่าทันสื่อเพราะการนำเสนอข่าวในสหรัฐอเมริกามีความโน้มเอียงที่จะไม่พูดถึงฝั่งของปาเลสไตน์มากกว่าผ่านมาได้ไม่นานนักโฆษกของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์เปิดเผยว่าได้สั่งให้อิบราฮิมหยุดปฏิบัติงานเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับจ่ายเงินเดือนให้ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนถึงเรื่องนี้โพสต์ของอิบราฮิมยังสร้างความกังวลให้กับชาวเน็ตเป็นจำนวนมากโดยส่วนมากก็คอมเมนต์ทำนองว่าอย่างนี้ผู้โดยสารชาวยิวจะกล้าบินกับอิบราฮิมได้ยังไงเว็บไซต์ Brooklyn Incorporated ยังเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของอิบราฮิมเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนพบว่าเจ้าตัวยังเป็นนักเคลื่อนไหวชาวมุสลิมและมีตำแหน่งเป็นถึงผู้อำนวยการด้านการประชาสัมพันธ์ของสมาคมมุสลิมอเมริกันอีกด้วย